สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟ้าใสในต่างแดนค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าพื้นพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เว้าพื้นแต่ว่าก็บ่ได้ในทางที่อันนั้นปานใดดอก แต่สิเว้าเรื่องจริงที่มาพ้อกันเนาะ ตอนเจอกันกับพ่อใหญ่ครั้งแรกก็เคยถามพ่อใหญ่เนาะว่า เจ้าเคยมีผู้หญิงไทยเข้ามาในชีวิตบ่จั่งซี้นะ พ่อใหญ่ลาวก็บอกว่าบ่ ข้อยมีเจ้าคนแรก ลาวว่าจั่งซี้เนาะ ข้อยมีเมียฝรั่งอยู่สองคน ว่าจั่งซี้เนาะ เคยได้เมียฝรั่งสองคน เจ้าเป็นคนที่สาม ว่าซั้น บัดพอมาฮอดสวีเดนแล้วนั่งคุยกันอยู่ ลาวบัดเอารูปภาพเก่าๆ ที่ลาวอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเก่านะจ๊ะ โทรศัพท์ลาวมีสองเครื่อง ลาวก็เอาเครื่องเก่ามาให้นกเบิ่งเนาะ ลาวก็มาเลื่อนภาพ เลื่อน เลื่อน เลื่อนไป บัดเลื่อนไปเรื่อยๆ ไปพ้อผู้หญิงไทยคนหนึ่งขึ้นมา เอ้ย เฮาก็ตกใจเนาะ แบบลาวก็หน้าจืดจ่อยลอยเลยเนาะพ่อใหญ่ เฮาก็ถามว่า ผู้หญิงไทยคนนี้เพิ่นเป็นหยังค่อยถ่ายรูปอยู่ในบ้านเจ้า ก็เลยว่าจั่งซี้ ถาม เฮาจำภาพได้เนาะ เฮาจำข้างๆ รูปภาพได้ เพิ่นก็เลยบ่ปาก เฮาก็เลยถามว่า เจ้าคือขี้ตั๋วข้อย เจ้าเอาข้อยมา เจ้าเห็นข้อยเป็นจั่งใด เจ้าค่อยมาตั๋วข้อย เจ้าเห็นข้อยแค่เป็นอันตัวแทนของผู้หญิงคนนั้นบ่ คือเฮาก็บ่ได้รู้สึกน้อยใจที่เพิ่นตั๋วเฮาจั่งซี้เนาะจ้ะ <laughs> ก็จริงๆ แล้วเรื่องมันผ่านไปแล้ว มันก็โอเคอยู่ แต่ว่าเฮาอยากรู้ความจริง เฮาถามแล้วเฮาบ่ได้รับความจริงไง เฮาถูกโกหกจั่งซี้ เฮาถูกตั๋วจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้ลาวก็เลยบอกว่า ฉันขอโทษที่บ่ได้บอกเจ้าไปว่าผู้หญิงคนนี้ ฉันบ่ได้พ้ออยู่เมืองไทย มีคนไทยติดต่อให้ฉัน ฉันรู้จักผู้หญิงไทยอยู่นี่ แล้วก็เขาติดต่อผู้หญิงคนนี้มาให้ แล้วฉันก็ไปฮับเขาอยู่สวนสาธารณะ เขามีกระเป๋าใบหนึ่งมา เพิ่นเว้าจั่งซี้เนาะ พ่อใหญ่ฝรั่งจักเว้าจริงบ่จริงเนาะ แล้วบัดทีนี้ แล้วเพิ่นก็มาอยู่นำข้อยได้แค่เดือนเดียว เพิ่นก็ขอตัวกลับเมืองไทยว่าซั้น แล้วข้อยก็บ่ฮู้ความเป็นไปของเพิ่นอีกเลย ข้อยฮู้แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่นี่ว่าซั้น ผู้หญิงไทยเนาะจ้ะ คนอีสานนี่ล่ะ บัดทีนี้แล้วเพิ่นก็ ข้อยขอโทษที่ข้อยตั๋วเจ้า เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพ่อใหญ่ เฮาก็รู้สึกเสียใจอยู่ แต่เฮาก็บ่ปาก เฮาก็เงียบๆ ก็คิดในใจตลอดว่า เอ้ย เอากูมาเป็นตัวแทนของผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าวะ คิดเจ้าของคิดแบบว่า จั่งว่าเนาะคนไทยถ้าสมมุติเราเห็นรูปภาพเก่าๆแล้วเรารู้สึก แย่จั่งซี้นะมันก็เป็นเรื่องที่ทำใจยากเนาะ จนว่ามีมื้อหนึ่ง มีผู้หญิงไทยที่ติดต่อผู้หญิงไทยให้เรานี่ล่ะโทรมาหาเราบัดทีนี้เราก็เลย ผู้หญิงไทยคนนั้นก็เลยอยากเว้านำนกเนาะเพิ่นก็เลยขอเว้าเพิ่นก็เลยเอาโทรศัพท์มาให้นกเว้าเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยบอกว่า เจ้าอย่าไปเว้าให้ฝรั่งฟังเด้อข้อยสิเว้าให้เจ้าฟังว่าผู้หญิงไทยที่ข้อยติดต่อมาให้นั่นอยู่นำเลาได้เดือนเดียวว่าซั่น ผู้หญิงไทยคนนั้นเพิ่นเว้าสู่นกฟังเนาะนกก็ จ้านกก็วาง พอจ้าแล้วนกก็นั่งฟังเพิ่นนกก็เอาโทรศัพท์แนบหูเนาะเพิ่นนกก็ฟังเพิ่นเว้าเพิ่นก็เว้าให้ฟังว่า ฉันติดต่อผู้หญิงคนนี้ให้พ่อใหญ่เด้อแต่ว่าเขาไปอยู่นำพ่อใหญ่ได้แค่เดือนเดียวแล้วเขาก็กลับบ้านกลับเมืองไทยว่าซั่นกลับเมืองไทยไปแล้ว ได้เดือนกว่าผู้หญิงคนนี้ก็ เสียชีวิต ว่าซั่น เฮ็ดให้นกใจหายแวบเลย แบบว่าชีวิตเพิ่นคือเป็นตาอีโตนแท้จั่งซี้เนาะกลับไป แล้วบัดทีนี้ก็เลยถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นอิหยังเพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นมะเร็งในมดลูกระยะสุดท้ายว่าซั่น เพิ่น พ่อใหญ่ก็บอกอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้เพิ่นจ่มเจ็บแต่ท้องจั่งซี้นะเจ็บแต่ท้อง เจ็บแต่ท้องบ่อยเจ็บแต่ท้องบ่อยว่าซั่นกลับไปบ้านได้เดือนเดียวแล้วก็ตายพ่อใหญ่เลาก็เว้าให้ฟังอยู่แต่เจ้าของบ่เชื่อบัดทีนี้พอผู้หญิงคนนี้มาเว้าให้ฟังแล้วเราก็เลยแบบ รู้สึกแบบ คำที่พ่อใหญ่เว้ามันเป็นความจริงที่พ่อใหญ่เว้าให้เราฟังมันเป็นความจริงไงบัดทีนี้แต่เราก็บ่เข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้เป็นหยังค่อยเว้าให้เราฟังจั่งซี้นะ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เว้าหลายๆเรื่องเนาะ เพิ่นเว้าเสร็จแล้วเพิ่นก็บอกว่าอย่าไปเว้าให้พ่อใหญ่ฟังเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะอย่าไปเว้าให้ฝรั่งฟังเด้อเพราะว่าฝรั่งเขาบ่มักว่าซั่น นกเป็นคนที่แบบว่าบ่มักก็บ่ได้สนใจถ้านกข้องใจนกก็ต้องถาม นกมีหยังนกถามเพิ่นเบิดเลยที่ผู้หญิงไทยเพิ่นเว้าให้ฟังนกถามพ่อใหญ่ละหมดเลยนะถามละเอียดยิบเลยเอาเฮาก็ตามบ่เอาก็ตามเฮาบ่ได้ง้อเนาะเฮาบ่ได้คิดว่าที่สิ มาง้อดักดานปานนั้นบ่เอาก็กลับไทยแค่นั้นล่ะนกก็คิดแค่นั้นเนาะ พ่อใหญ่เลาก็บอกว่าต่อไปสิบ่มีอีกแล้วข้อยสิบ่ขี้ตั๋วเจ้าอีกแล้วว่าซั่น <laughs> ข้อยบ่ขี้ตั๋วเจ้าอีกแล้วว่าซั่นว่าที่ผ่านมาข้อยคิดว่าบ่อยากทำลายจิตใจเจ้าว่าซั่นว่า ตั๋วอันนั้นนะทางโตการน่ะก็เลยบอกเลาว่าประเพณีไทยเขาถือเดะผัวเมียทิ้งกันแล้วสิมีรูปภาพเก่าๆอยู่ หม้องใดก็ตามนี่เขาบ่มีดอกเดะมีตั้งแต่เขา บ่เก็บไว้เลยสิ่งที่มันบ่ดีบ่เก็บไว้เลยก็คือเราเว้าให้เลาฟังซี้เนาะจากมื้อนั้นมาเลาก็เอาโทรศัพท์เครื่องเก่าไปไว้เลาบ่ใช้จักเทื่อเลยเพราะว่าเลาย้านที่สิเอามาเปิดให้เราเห็นอีก <laughs> <laughs> เอาไว้โอกาสหน้าสิมาเว้าใหม่เนาะค่ะ แต่ก็บ่มีหยังก็สิถามเลาตรงๆเนาะจ้ะสิบ่เครียดบ่ขมมีหยังก็ถามตรงๆไปเลยบ่จำเป็นต้องปิดแล้วก็เก็บไว้เนาะค่ะ อยากรู้เรื่องใดก็ถามฝรั่งก็คือเป็นคนธรรมดานี่แหละ สำหรับนกนะ เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะ มื้อนี้นกเว้าส่ำนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวนกสิมาเว้าหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับนกโดยตรง ที่นกเว้าส่วนมากมีแต่เกี่ยวกับนกโดยตรง สิ่งที่นกเจอมา ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย